โจทก์ฟ้องว่าโจทก์เป็นเจ้าของที่ดินจำเลยบุกรุกและทำลายทรัพย์ในที่ดินของโจทก์และขอให้ลงโทษและขับไล่จำเลย และจำเลยปฏิเสธว่าไม่ได้บุกรุกและทำให้เสียทรัพย์กับต่อสู้ว่าที่ดินพิพาทเป็นของจำเลย ศาลชั้นต้นฟังว่าที่ดินเป็นของโจทก์จำเลยได้กระทำผิดจริงพิพากษาลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 363 และ 358 ขับไล่จำเลยกับให้ใช้ค่าเสียหายต่อมาจำเลยอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เฉพาะว่าให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 363 เฉพาะบทเดียวนอกจากที่แก้ไขให้คงเป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น แต่เนื่องจากคดีดังกล่าวมีทุนทรัพย์ซึ่งมีราคาเพียง 60,000 กว่าบาท การที่จำเลยฎีกากลับมาว่าจำเลยโต้แย้งสิทธิที่ดินพิพาทในทางแพ่งมาตั้งแต่ก่อนโจทก์ฟ้องไม่เป็นการบุกรุกตามประมวลกฎหมายอาญาเพราะขาดเจตนานั้น ย่อมเป็นการโต้เถียงในปัญหาข้อเท็จจริงซึ่งศาลล่างทั้งสองฟังมาแล้วว่าจำเลยมีเจตนาบุกรุก จึงต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 220 ส่วนข้อที่จำเลยฎีกาในทางแพ่งว่าที่ดินพิพาทเป็นของจำเลยแม้จะเป็นฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ซึ่งไม่ต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งแต่ประเด็นนี้ในส่วนคดีอาญา ศาลล่างทั้งสองก็ฟังเป็นยุติและว่าที่ดินพิพาทเป็นของโจทก์ศาลฎีกาจึงต้องฟังว่าที่ดินพิพาทนั้นเป็นของโจทก์เป็นเช่นนั้นด้วย ไม่มีทางฟังเป็นอย่างอื่นไปได้คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 45/2507 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท.ให้คำปรึกษา-ดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 089 214 2456 083 739 5555 065 531 2999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณค่ะ